สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกและ FC ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่อง อาจารย์รันพนมไพรพารวยทางเพจอีกช่องทางนะครับ สำหรับวันนี้นะผมรันพนมไพรก็จะมารวมชุด เลขวิ่ง ชุดรวมนะครับว่ามีตัวไหนบ้าง ก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ทุกอย่างเราให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ชอบก็ตามไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแค่แนวทางนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เลขวิ่ง VIP ครับ นะครับ ของอาจารย์รันพนมไพรนะให้วิ่งบน8ให้78เม็ดเดียวนะครับ แล้วก็วิ่งล่าง0ให้05นะครับ ส่วนชุดเต็มนะครับ มี03 04 05 84 85 78แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลย ครับ ต่อไปก็ เป็นของ พ่อสำราญนะครับพ่อสำราญชลบุรีให้เด่น9นะครับ เด่น9แล้วก็4 2 9 4 9 5แล้วก็เน้นที่29แล้วก็95นะครับ ส่วนเด่นล่างพ่อสำราญให้เน้นที่05แล้วก็07นะครับ เพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลย ชอบชุดไหนก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ ต่อไปก็เป็นของ FC นนทบุรีนะครับ FC นนทบุรี ให้เด่น3กับ8นะครับวิ่ง3วิ่ง8นะครับ ก็ให้23 35 38 81 85 87เน้นที่35และก็85นะครับแคปหน้าจอไว้แล้วครับ ของ FC นนทบุรีนะครับก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่นำแนวทางดีมาฝากเพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ บางท่านอาจจะไม่ ผมก็มารวมอยู่คลิปเดียวเลยนะครับ ต่อไปเป็นของพี่จันนะครับผู้ใหญ่ใจดีเลขชุดนะครับพี่จัน ให้เด่น5กับ6หรือวิ่ง5วิ่ง6นะครับ ของพี่จันมีอยู่ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ25 75 63แล้วก็68นะครับ แคปหน้าจอไว้แล้วของพี่จันครับ ต่อไปก็จะเป็นเลขวิ่ง สนามบินน้ำนะครับเลขวิ่งสนามบินน้ำก็เข้ามาตั้งแต่วิ่ง9เข้า98วิ่ง5เข้า45วิ่ง2เข้า52แล้วก็22นะครับรอบนี้ให้วิ่ง8นะครับเลขวิ่งสนามบินน้ำ16ธันวาคม68ให้วิ่ง8แล้วก็เลขวิ่งเงินล้าน ให้วิ่ง5นะครับ เพื่อนสมาชิกก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำแล้วก็เลขวิ่งเงินล้านนะครับเลขวิ่งสนามบินน้ำให้วิ่ง8เลขวิ่งเงินล้านให้วิ่ง5นะครับแคปหน้าจอไว้เลยครับ ก็จะชนกันก็คือวิ่ง8แล้วก็5นะครับ ตัวที่ชนกันแล้วก็มี8กับ5นะครับเลขวิ่งชนกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมรันไปก็ฝากแนวทางชุดรวมเลขวิ่งไว้แค่นี้ครับขอเพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องโชคดีครับส่วน เลขลับผู้ใหญ่มีที่มายังไม่มานะครับ ถ้ามาผมก็จะลงให้เพื่อนสมาชิกนะครับ เลขลับผู้ใหญ่ มีที่มาให้ล่างอย่างเดียวนะครับยังไม่มานะครับ ถ้ามาเดี๋ยวผมจะลงให้เพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องไว้นะครับเพื่อรอติดตามรับชมแนวทางดีๆทางช่องรันพนมไพรแล้วก็ช่องอาจารย์รันพนมไพรพารวยนะครับ2ช่องทางนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับขอทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนนะครับ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับสำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ฝากชุดรวมและวิ่งไว้แค่นี้ครับ ส่วน สายด่วนฝั่งโขงนะครับผมพักไปวันหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้ มีแน่นอนครับให้แน่นอนครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ